สวัสดีครับวันนี้เราก็มาบุกกันที่ แบรนด์ไทยแบรนด์หนึ่งนะครับที่บ้านเขามีต้นมะพร้าวด้วย ไม่รู้มีไว้ทำไมแล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเลย นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ใครครับผม
เน่ครับผมพี่เน่ครับ
ที่นี่คือที่ไหนพี่ที่นี่คือที่ไหน
ที่นี่คือบ้านครับ
โอเค
ก
พี่ทำอะไรอยู่พี่ทำอะไรอยู่ตอนนี้
็ พี่ทำอะไรอยู่
ขายข้าวผัดข้าวขายข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้า คนเล่นยีน น่าจะพอเคยเห็นหน้าพี่มาบ้างนะครับ ก็ทำ
ทำอะไร
บิชบู
โอเค บีชบูเนี่ย ต้นกำเนิดมันมาจากอะไรอะไรยังไงทำไมถึงต้องชื่อนี้
ง่ายๆเลยครับ ดูดวง
ใช้เรื่องของดวง
ใช้เรื่องของดวง
เป็นความชอบแบบว่าคนชอบคนนู้นชอบคนนี้ชอบ ก็เลยชื่อบีชบู
เจ้าของตัวจริงไม่ใช่พี่เป็นคนนู้น
คนไหนผู้หญิง คนนี้คือเจ้าของตัวจริง แต่คนนี้ไม่เกี่ยวนะคนนี้ไม่เกี่ยว
เพราะว่าเขาเกิดปีวัว แล้ว ในดวงมันเขียนว่าวัวทะเล ก็เลยเป็นที่มาของบีชบู
อ๋อ
วัวชายหาดนี่คือจริงๆ แล้วเราชอบชื่อนี้ก็เลยเป็นบีชบูครับ
แล้วทำไมต้องมีต้นมะพร้าวอะไรตรงนี้ด้วยครับเนี่ย
บีชต้องมีมะพร้าวไหมครับ
อ๋อเป็นทะเลต้องมีมะพร้าวแล้วทราย
ต้อง ทรายผู้รับเหมาก็ทิ้งไว้ครับ
อ๋อแต่ยังไม่เอามาลง
ยังครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่พาไปดูหน่อยว่าพี่ตัวพี่เนี่ยทำผลิตภัณฑ์อะไรไปบ้าง
ได้เลยครับอ้าวเชิญเลยวัด
ก็เดี๋ยวเรากำลังจะ เข้าไปในส่วนของบ้านนะครับซึ่งอนาคตมันอาจจะเป็นช็อปนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่เป็นหรอกใช่ไหมครับ
จริงๆก็เป็นแล้วล่ะครับแต่มัน ยังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อมเนาะก็อีกนิดนึง
มา
นี่ นะครับ แล้วเข้ามาอยู่กันข้างในกันแล้ว เริ่มจากตัวไหนดีพี่ตัวไหนตัวแรก
ตัวแรกจะเป็นซองโทรศัพท์
อันไหนเอ่ยอันนี้มันทำมาเมื่อไหร่อะไรยังไง
ทำมา จำไม่ได้
ทำมานาน
ประมาณปีกว่าๆแล้ว
เป็นถือว่าเป็นอันแรกที่เปิด
ถือเป็นอันแรกเลยครับแต่ว่าตัวที่ผลิตตัวนี้จะเป็นล็อต2ละ
อ๋ออันไหนล็อตหนึ่งไม่มีแล้ว
คือ ขายหมดแล้วครับ
อ๋อก็เหลืออันนี้เป็นล็อตสอง
ใช่ครับก็เป็นสินค้าที่ตอนนี้ยังมีวางขายอยู่นะครับ
แล้วจบจากอันนี้ไปอันนี้มีความพิเศษไงอะไรไง
ความพิเศษเนี่ยคือสมัยตอนที่เราทำตัวนี้นะครับแรกๆด้วยความที่ ทุกคนที่เล่นยีนใส่ยีนผ้าดิบมันมักจะเกิดปัญหา คือมันใส่ของแล้ว
อ่าอ่าอ่า
มันจะติด
ใช่ใช่
เราก็เลย ตอนนั้นในไทยไม่มี ยังไม่มีแบรนด์ไหนที่ทำเป็นซองหรือมีก็มีเราจะไม่ค่อยเห็น
อ่า
เราก็เลยทำขึ้นมาแต่ด้วยความที่เราชอบยีนแล้วก็หนัง
ก็เอามารวมกัน
เราก็เลยผสมกันใช่ครับ
โอเคแล้วอันที่สองอ่ะอันที่สองเป็น
อันที่สองจะเป็นตัวนี้กระเป๋าคาดอก
อ๋อเป็นชานอ้อยป่ะใช่ไหม
ใช่ครับผ้าสุกเคน
ก็เป็นตัวที่สองที่ผลิตขึ้นมาแล้วตอนนี้ยังมีขายอยู่ไหม
มีแต่ว่าจะเป็นล็อต3เป็น ตัวที่ใช้ผ้า18นี่ครับ
อ๋ออันนี้เป็นล็อตสามไอ้ล็อตสอง
ใช่ครับ
เราจะไม่เหมือนกัน
ล็อต 3ตัวนี้เป็นล็อต3
ล็อตสามแล้ว
ใช้ วัสดุเดียวกับกางเกงล็อต1
โอเค
ผ้า 187 KHR ต่างขอบ
คือจริงๆผมไม่เข้าใจนะคนข้างหลังเขาต้องการอะไร
เด็กเด็ก
<laughs> โอเคตัวต่อไปพี่ทำอะไรต่อ
โอเค ถุงจ่ายตลาด
อ๋อแบนแบบอัน
ถุงจ่ายตลาด
แล้วเราจะเดินไปเดินมากันทำไมครับ
นั่นน่ะสิไหนพี่ลองพี่สะพายให้ดูหน่อยมันเป็นยังไง
ถุงจ่ายตลาด จริงๆสบายได้
ใส่ของได้เยอะไหม
เยอะไหมเยอะครับ แต่ว่า
วิ่ง
ด้วยตัวเนี้ย เราเน้นเป็นถือมากกว่ามันค่อนข้าง แน่นหนาพอสมควร วัสดุภายนอกก็ 16 ออนไคฮาระซับในก็แคนวาส22 ออนเข้าไปละ ก็ยังคงเป็นวัสดุเดียวกับตัวโปรเจกต์เจ้า
อืม
ซองโทรศัพท์กับคาดอกก็คือเป็นหนังวัวฟอกฟางผสมกับ
อ๋อ
นั่งก่อนไหม
ตัวผ้ายีนนะครับ
เออนั่ง
เนี่ยครับล็อต2ถามกัน
แล้วคนนี้ใครครับคนนี้ใคร
อันนี้แอดมินบาร์แห่งกลุ่มเฟสนะครับ
แล้วทำไมเขาต้องมาอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนกล้องนึงสัมภาษณ์หน่อยทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้ครับ
บอกเขาไปสิครับ
บอกเขาไปบอกเขาไปพี่บอกเขาไป
ใหญ่บ้าน
<laughs> โอเค
ครับ
ไม่มี
ช็อปยังเปิดไม่เสร็จเขาก็เลยเอาของมาฝาก
อ๋อ
จะดูของเขาไว้หน่อยไหมครับ
ไม่มีอารมณ์จะทำอะไรเลยตอนนี้
เอาสาระเดี๋ยวพี่สาระ ตัวต่อไปอ่ะทำอะไรต่อทำอะไรต่อ
เราเริ่ม มา ยุ่งเกี่ยวกับ อะไรที่มันสวมใส่บ้างละ
อะไรที่มันสงสัย เก่งใน
กางเกงขาสั้น
อ๋อที่เป็นกระแสอยู่ช่วงนึง
ใช่ครับ
แล้วหลายคนถามว่ายังมีขายอยู่ไหมตอนนี้
มีเหลืออยู่36ครับ
36
มันหมด
อ๋อแล้วเมื่อไหร่จะทำต่อพี่เพราะว่าหลายคนต้องการอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆมันกำลังจะมีเขาเรียกว่ายังไงอ่ะคือตัวเนี้ยเราจะไม่ทำละ
แต่ว่าทำ
เราจะเปลี่ยนเป็น product ใหม่
เออ
เป็นขาสั้นเหมือนกันนี่แหละแต่ยังไม่บอกรอติดตามดีกว่า
อ๋อ
ครับผมแต่ว่าล็อตนี้ถ้า
หอมแก้มที
หาอยู่ก็เหลือไซส์36นะครับ
โอเคโอเค แล้วต่อไปไปไหนพี่
ต่อไป อ้าวมาถึงตัวนี้ ตัวที่พี่ใส่อยู่
มันคือ
ขายาว แต่ตัวนี้จะเป็นล็อต zero
ที่มันมีไม่กี่ตัวใช่ไหมพี่
มันมี15ตัวครับ
อ๋อ
มันมีแค่15ตัว
ขายไหมขายไหม
ตัวนี้ไม่ได้ขายครับ
อยากได้ให้น้อง ได้ไหม
เอว26
เดี๋ยวค่อยคุยกัน ตัวนี้ L26
โอเค เป็นล็อตตัวแรกที่หมายถึงว่าเหมือนลองทำขึ้นมา
ใช่ครับเป็นทดลองของ
จุดเด่นจุดเด่นแบบเด่นเด่นแบบดูปุ๊บเอ้ยต้อง zero อะไรอย่างเงี้ยมันคืออะไรพี่
เด่นๆเลยนะครับตัวนี้จะเป็น ริมสองสี
อ๋อริมสองสี
น้ำเงินข้างแดงข้าง
อ่า
ตัวนี้เป็นเริ่มแนวคิดของเราเลยด้วย คอนเซปต์ที่ว่า อยากได้ป้ายหนังเราไม่ใส่
อ่า
เราใส่แคนวาสครับ อยากได้ลายไทยเราไม่มี
ลาย อ๋อ
เพราะว่า เรา ไม่ต้องการเหมือนคนอื่น
เราอินดี้
เรียกงานก็ได้ครับ
โอเค <laughs> ต่อไปพี่ต่อไป
ต่อไป
เสื้อแดง ไอ้นู่นก่อนเสื้อยืด
เสื้อยืดสีดำ
เป็นเสื้อยืด
เดี๋ยวนี่
อันไหนอันไหนอันนี้
ตัวนี้ก็
อันนี้เป็นเสื้อ Import จากCotton USA อะไรอย่างเงี้ยพี่หนาจัดใส่ไปปุ๊บนี่น้ำหนักเพิ่มประมาณ10โล
ใช่ครับ
ใช่
ล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่น
ก็เหลืออยู่เพียงตัวเดียวเก็บเอาไว้เพราะว่าขายหมดแล้วก็จะเหลือไซส์ XL นะครับตัวนี้
ขายไหม
ไม่มีวางขายแล้ว
ประมูล